สวัสดีครับพี่น้อง ที่รักในการต่อนกเขาทุกๆท่านครับ สวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ เมื่อนี้ครับ มา ต่อนกคือเก่านะครับเนาะ ครับ เอาเจ้าพยักมาครับพี่น้องเมื่อนี้ ครับนี่ครับผมสิมาใส่ ไม้นี่ครับ มาใส่ค้อนแรงครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณ สี่โมงสี่โมงแรงครับประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ตามตัวไม้ครับคู่อ่างครับพี่น้องเมื่อนี้ มาใส่ก้อนแรกนะครับก้อนนอนครับ อาจารย์หลายๆท่านอาจสิกลับเข้ามาแล้วครับผมกำลังจะมาใส่นกครับเมื่อนี้ครับปะเนียดกันยังบ่ทันเสียมอยู่ครับเมื่อนี้ครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ นกคู่อ่างครับไม้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผมจะใส่ใส่ต้นนี้ครับ นี่ครับมันจะมีต้นแห้ง แล้วผมจะใส่ข้างๆต้นแห้งครับต้นแห้งฝากไปครับ มื่อนี้เอาเจ้าพยักมาครับพี่น้อง โอ้โหว่าสิเป็นยังไงเนาะครับเนาะมันบ่มันก็จะว่ากันครับพี่น้องเมื่อนี้ ออกมา ค่ำแล้วครับเอาผมขออนุญาตทางพะเนียดก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวสิค่ำก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามครับผม รอลุ้นครับพี่น้อง พี่น้องก็มีนกเข้ามา เข้ามาอีกครับอยู่ต้นแห่งพูนครับพี่น้อง เอ้าบินมาแล้วครับพี่น้องบินมาแล้วบินมาแล้ว บินมาแล้วครับ จับต้นแห่งพอดีเลยครับ กลางเจ้าพยัคฆ์ครับพี่น้อง หืม คู่ครับคู่ เอา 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 เอาครับพี่น้อง เป็นไหน เอาครับ ปุ่มนะครับพี่น้อง นี่ครับปุ่มนี่ครับ ครับเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นครับพี่น้อง มามาเคี่ยงนะครับ เพราะผมอยู่ฝากทางนี้นกอยู่ฝากฝากทางบุญนะครับ เจ้าพยัคฆ์ขัดแล้วครับ ขัดดูครับ ขัดอยู่ อ่าสิเห็นนกอยู่ฝั่งทางบนครับพี่น้อง เอารอลุ้นไปเรื่อยครับผม เร็วเขาเร็วเขาแล้วครับ คือมารวมต้นกับบ่อยจักครับพี่น้องตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงแลงแล้วครับ ครับ ตะเวนไก่ตกดินนะพี่น้องเอ้ยตกดินแล้วครับ นี่ครับ <laughs> บรรยากาศ วันแรง โอ้เขาใหญ่กันเด้อพี่น้อง นะครับ เจ้าพยักเรียกอยู่ครับ เอาลองมาอีกจังน้อยๆครับพี่น้อง รอครับพี่น้องรอรอรอคอนแรง กูอ่างครับพี่น้อง นะครับ พุ่นครับพี่ต้นพุ่นครับ ผมใส่ต้นนี้ครับพี่น้อง โอ้ นะครับเขาอยู่ต้นพุ่นครับกูอ่างครับเมื่อกี้ตัวไม้เลยครับ โอ้ยใส่ผิดต้นนะพี่น้องนี่ โอ้ ยินเสียงคู่เลยมันสงสัยคู่เขานอนครับ เอ้ย ครับต้นนั้นครับ ภูมิใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ เอาครับ ครับ ใส่ผิดต้นครับก้อนนอนเขาอยู่นี่ครับ ครับต้องสิกลับแล้วครับ ค่ำแล้วครับพี่น้อง ยังได้ก็ฝากติดตามไปน้ำแน่ครับ ช่องคนเลาะป่าครับพี่น้อง การต่อนกเขาใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับ บ่มันบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศครับพี่น้อง พาพี่พาน้องครับพาอาจารย์ทุกท่านมาเบิ่งไม้ครับ คู่อ่างหนุนอ่างครับโอ้ยเสียดายครับพี่น้อง ใส่ผิดต้นครับ นะครับต้นเขาครับเดี๋ยวครับสิมาแก้มือไหม ครับผมกะเมื่อนี้ครับกะไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับเอานกลงก่อนครับ เดี๋ยวไปยักกะเหียกอยู่นะ ครับเมื่อแล้วครับหกโมงแรงครับพี่น้อง ครับ ผมก็ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้องก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ